มาลองใช้เซรั่มกับครีมของ HERB GOLD เจ็ด วันกันครับ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของน้องเขานะครับ เนื้อน้องเขาเกลี่ยง่าย ซึมไว มีกลิ่นหอมอ่อนๆส่วนอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจครีมครับ เนื้อครีมน้องเขาจะมีความข้น แต่ไม่ได้เกลี่ยยากครับ ตัวเซรั่มจะช่วยฟื้นฟูผิวอย่างรวดเร็ว ช่วยเรื่องริ้วรอย ผิวหน้าแข็งแรง ลดผดผื่น ลดการอักเสบของผิวครับ ส่วนครีมจะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงครับ ช่วยบำรุงผิว เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวเรียบเนียน ใช้ได้กับทุกสภาพผิวแล้วก็อ่อนโยนด้วย น้องเขามีส่วนผสมจากเมล็ดดอกบัว มะขามป้อม ว่านหางจระเข้ ส่วนผสมจากธรรมชาติทั้งนั้นเลย ตั้งแต่ใช้น้องเขามาเซรู้สึกได้เลยว่าผิวนุ่มแล้วก็ขาวกระจ่างใสขึ้น รอยสิวก็จางลงอย่างชัดเจน เซรู้จักแบรนด์นี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่เพิ่งได้มาลองใช้จริงๆจังๆ ไม่คิดว่าน้องเขาจะดีขนาดนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปเซมี before and after เจ็ด วันให้ดูด้วย แสงบางวันอาจจะต่างกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางวันก็ใช้แสงธรรมชาติ บางวันก็ใช้ไฟ วิดีโอข้างบนคือก่อนใช้ ส่วนวิดีโอข้างล่างคือหลังใช้ เจ็ด วัน เห็นไหมครับว่ารอยสิวตรงช่วงโหนกแก้มจางลงอย่างชัดเจนมากๆ ใครที่กำลังมองหาครีมกับเซรั่มที่มีสารสกัดจากธรรมชาติเซแนะนำน้องสองตัวนี้เลยครับ เซรั่มกับครีมจากแบรนด์ HERB GOLD